สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถสวยสภาพ1ใน100นะครับนานๆจะมีมานะครับใครที่สนใจหาไว้ใช้งานนะครับคันนี้สุดจัดสวยมากๆครับสภาพเรียกว่านางฟ้าได้เลยครับรถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆครับกับ Nissan Almera Young นะครับ 1.8 auto ปี 2002 ครับรถสวยสภาพเดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับรถสวยมากๆนะครับใครที่สนใจนะครับ 79,000 บาทนะครับรถอยู่ที่โรงพยาบาลคลองสามวากทมมีนบุรีย่านนั้นนะครับรถสวยสภาพดีครับ 1.8 auto นะครับดิสหลังนะครับชุดแต่งรอบคันจัดทรงลงล้อมางามๆครับล้อ15ครับนี่ครับเบอร์โทรอยู่นี่ครับไลน์อยู่นี่นะครับสนใจโทรเจรจาสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับคันนี้ต้องบอกว่าสวยจัด1ใน100แน่นอนไม่ค่อยเจอครับถ้าใครชอบและสนใจมัดจำได้มัดจำนะครับได้รถแน่นอนถ้ากลัวไม่ทันนะครับมีทางเดียวที่จะทำได้คือมัดจำครับรถสวยสภาพดีงามไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างครบสมบูรณ์เอกสารถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับภาษีปลายปีครับเอาเป็นว่าถ้าท่านสนใจนะครับคันนี้รีบตัดสินใจหน่อยครับจอดไม่นานอยู่ไม่นานแน่นอนครับสภาพแบบนี้นะครับสวยสมบูรณ์ครับทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ 1.8 auto ตัว top ด้วยครับกระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าสีสันเงาฉ่ำชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเช็คมาเรียบร้อยภายในนี่สุดงามเลยครับต้องบอกเลยว่าถ้าใครกำลังหารถใช้งานนะครับคันนี้ 1.8 auto น้ำมันล้วนนะครับดูภายในซะก่อนนะครับสวยมากๆนะครับเบาะหนังเดิมจากโรงงานภายในระบบไฟฟ้ากระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์อยากให้สมาชิกในช่องเราได้จริงๆครับคันนี้ต้องบอกว่าสวยงามมากๆครับไม่ค่อยได้เจอด้วยครับไม่ค่อยจะมีมาและพี่คนนี้คัดรถและเช็ครถสวยๆทั้งนั้นเลยครับอยู่ที่ มีนบุรีนะครับแถวโรงพยาบาลคลองสามวากรุงเทพนะครับถ้าใครชอบสนใจรีบตัดสินใจราคาเปิดมานี่ 79,000 บาทเท่านั้นนะครับเจรจาต่อรองนะครับรีบเลยนะครับรีบโทรเจรจานะครับพร้อมจะเป็นของท่านในทันทีการันตีว่ามัดจำแล้วได้รถแน่นอนครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับสีสันเงาฉ่ำสปอตไลท์ครบไฟใสดูหน้าท้ายไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างนะครับไม่พลิกไม่คว่ำไม่จมนะครับลองชมดูได้ครับรีบตัดสินใจรีบไวๆเลยครับอยากให้สมาชิกในช่องได้ไปใช้งานนะครับรถสวยนะครับสำหรับนิสสันก็ต้องบอกว่ามันคือนิสสันซันนี่นั่นแหละครับแต่นี้เป็นรุ่นพิเศษที่เขาทำเป็น 1.8 auto ตัว top มานะครับเป็นทรงสปอร์ตเรียกว่านิสสันอเมร่ายังนะครับฉะนั้นใครสนใจนะครับรีบตัดสินใจนะครับรถสวยสภาพดีงามเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างใช้งานได้ทันทีหน้าเดิมหลังเดิมสวยๆชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับเน้นโทรเจรจาไว้ก่อนนะครับรีบตัดสินใจเลยครับรถสวยสภาพดีนำมาฝากนำมาให้ชมนะครับห้องเครื่องเนียนๆลองชมดูก่อนได้ครับรถสวยสภาพแบบนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินหน่อยนะครับแอดมินจะพยายามหารถสวยๆส่องสวยๆมาฝากให้กับสมาชิกได้เลือกได้ชมได้ซื้อ เลือกที่ชอบจัดที่ใช่เอาที่ไหวนะครับคันนี้ท่านสามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับของอัลเมร่าหรือนิสสันอัลเมร่ายังอาจจะแยกย่อยในส่วนของซันนี่ Sunny Neo ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าใครสนใจนะครับ เข้าไปศึกษาใน Sunny Neo Club นี่แหละครับ รุ่นเดียวกันครับ อะไรหาง่ายไม่ยากไม่แรงไม่แพงนะตัวนี้เปิดมาราคา 79,000 บาทเพียงเท่านั้น โทรเลย